สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคทางคณิตศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับ มาฝากกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาใช้เทคนิควิธีทางคณิตศาสตร์นะครับ ในการหาความสูงของภูเขานะครับ สมมติตรงนี้นะครับคือภูเขาครับ ตรงนี้คือภูเขานะครับ เราให้ภูเขาสูง h ใหญ่เมตรนะครับโอเคนะครับ ผมจะใช้เทคนิคทางคณิตศาสตร์ในการหาความสูงของภูเขานะครับ ขั้นตอนหาความสูงของภูเขาผมจะวัดมุมเงยนะครับสองจุดด้วยกันครับ เทคนิควิธีนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่ใต้ภูเขาเลยแม้แต่น้อยครับ เทคนิคของผมคือจะวัดมุมเงยที่สองจุดด้วยกันโอเคนะครับ สมมุติสองจุดที่ผมจะวัดมุมเงยคือจุดนี้ครับ กับจุดนี้นะครับ ผมให้ระยะจากสายตาจนถึงพื้นนะครับ เป็น h เล็กหน่วยครับ h เล็กเมตรนะครับโอเคนะครับ ส่วนสองจุดที่ผมจะวัดก็คือจุดนี้ครับ สมมติให้เป็นจุด A กับจุด B นะครับ ผมก็ลากเส้นจากจุดยอดของภูเขามาตรงนี้เลยครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้มุม A มุม B นะครับ สมมตินะครับ ผมให้ระยะจากเอ่อผมให้นะครับ ระยะจากนี้ครับ สมมตินะครับ ผมให้ระยะจากยอดเขานะครับ ถึงระดับสายตาเป็น P ครับ โอเคนะครับ ที่มุม A นะครับ วัดมุมเงยได้ A องศา โอเคนะครับ ที่มุม B วัดมุมเงยได้ B องศา โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ระยะจากใต้เขาถึงจุด A ผมให้เป็น x ครับ และระยะจาก A จุด A ถึงจุด B ผมให้เป็น y ครับ ผมก็จะใช้เทคนิคทางตรีโกณมิตินะครับ ในการหาความสูง P ครับ ผมก็จะใช้เทคนิคว่า h ใหญ่นะครับ ที่ผมจะหาคือความสูงของภูเขานะครับ เท่ากับระยะ P บวกระยะ h ซึ่งก็คือระยะจากยอดเขาถึงระดับสายตา บวกระดับสายตาจนถึงพื้น ก็คือระยะความสูงของภูเขานั่นเอง โอเคนะครับวิธีหาของผมคือผมจะหาค่า p ก่อน โอเคนะครับ สมมุตินะครับผมต้องการหาค่าของ tan p ไอ้ tan A ครับ tan ของมุม A เท่ากับเท่าไหร่ มุม A คือมุมนี้ใช่ไหมครับ มุมนี้นะครับ มุม A ค่า tan ของมุม A คือด้านตรงข้ามมุม A หารด้านประชิดมุม A ครับ ก็เป็น P นะครับ ถูกต้องไหมครับ P นะครับ ส่วนด้วย x ครับ ส่วนค่าของ tan นะครับ B ก็คือด้านตรงข้ามมุม B ซึ่งก็คือ P หารด้านประชิดมุม B ก็คือ x บวก y นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือค่าแทน เดี๋ยวผมขอลอกมาใหม่นะครับ ผมขอลอกมาอย่างนี้นะครับ tan A เท่ากับเท่าไหร่นะครับ tan A นะครับ tan A เท่ากับ P ส่วน x ถูกไหมครับ ส่วน tan B นะครับ tan B เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย tan B นะครับ เท่ากับ P ส่วน x บวก y P ส่วน x บวก y นะครับ จากสมการนี้เราจะได้อะไรครับ จากสมการตรงนี้นะครับ เราจะได้ครับ x นะครับ เท่ากับ p นะครับ ส่วน tan a ถูกไหมครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนสมการนี้เราจะได้อะไรครับ เราจะได้ว่า x tan a นะครับ บวกนะครับ y เอ๊ะผิดครับ x tan b ครับ x tan b นะครับ บวก y tan b โอเคไหมครับ บวก y tan b เท่ากับ p โอเคไหมครับ ซึ่งจะได้อะไรต่อไปครับ เราก็จะได้อันนี้ครับ เราก็จะได้ว่า x นะครับ tan p tan b นะครับ เท่ากับครับย้าย y tan b ไปไว้ด้านขวานะครับ เป็น p ถูกไหมครับ ลบ y tan b ถูกไหมครับ แล้วเราจะหาค่า x ออกมาครับ x เท่ากับอะไรครับ อ๋อ x ก็จะมีค่าเท่ากับ p นะครับ ลบ y tan b ถูกไหมครับ p ลบ y tan b หารด้วย tan b ถูกไหมครับ x เท่ากับ p ลบ y tan b หารด้วย tan b ซึ่งจะได้ x เท่ากับ p หาร tan b ครับ ลบ y นั่นเอง โอเคไหมครับ โอเคไหมเราจะได้สองสมการคืออะไรครับ เราจะได้ px เท่ากับ b p ส่วน tan a ตรงนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ส่วนสมการนี้ครับ ส่วนสมการนี้นะครับ ส่วนสมการนี้ครับ x เท่ากับ p ส่วน tan b ลบ y ให้เป็นสมการที่สองครับ เนื่องจากมี x เหมือนกัน คือตรงนี้ถูกไหมครับ ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ เพราะฉะนั้นค่าที่จะได้คืออะไรครับ ค่าที่ผมจะได้ต่อไปนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ ค่าที่ผมจะได้ต่อไปก็คือ p นะครับ ส่วน tan a ถูกไหมครับ p ส่วน tan a ได้อะไรครับ เท่ากับครับ p ส่วน tan b ลบ y ครับ p ส่วน tan b ครับ ลบ y นั่นเองนะครับ ได้ a p ส่วน tan a เท่ากับ p ส่วน tan b ลบ y ครับ ถูกต้องเนาะ ถูกต้องนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะได้อะไร เราจะใช้วิธีนี้ครับ เราจะ เอ่อ ใช้วิธีนี้ครับ เป็น p ส่วน tan b นะครับ ได้อะไรครับ ลบ p ส่วน tan b ครับ ลบเท่ากับลบ y ถูกไหมครับ ต่อไปนะครับเราจะได้อะไร เราก็จะได้นะครับ ดึง p ออกไปเลยครับ p คูณเศษหนึ่งส่วน tan b โอเคไหมครับ p แป๊บหนึ่งนะครับ p คูณเศษหนึ่งส่วน tan b ผิดครับ ตรงนี้ต้องเป็น tan a นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น tan A นะครับ โอเคไหม P ส่วน tan A ลบ B ลบ P ส่วน tan B เท่ากับลบ y นะครับ เราก็จะได้เป็น P ส่วน tan A ถูกไหมครับ P คูณหนึ่งดึง P ออกจากวงเล็บนะครับ ดึง P ออกจากวงเล็บนะครับ เป็น P คูณเศษหนึ่งส่วน tan A ลบเศษหนึ่งส่วน tan B โอเคไหมครับ เท่ากับลบ y ครับ โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ทีนี้จะได้ค่า p นะครับ จะได้ค่า p เราก็เอาใหม่เป็น p คูณ tan b นะครับ ลบด้วย tan a โอเคไหมครับ หารด้วย tan a tan b โอเคไหมครับ tan tan a tan b เท่ากับลบ y ครับ โอเคไหมครับ เรานะครับใช้วิธีคูณลบทั้งสองข้างของสมการครับ โอเคนะครับ คูณลบทั้งสองข้างสมการ ย้ายลบเข้าไปในวงเล็บเลยครับ p คูณ tan a นะครับ ลบ tan b ถูกไหมครับ คูณลบเข้าไปทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็เป็น p คูณ tan a ลบ tan a เป็นบวก tan a ถูกไหมครับ บวก tan b ก็เป็นลบ tan b โอเคนะครับ หารด้วย tan a นะครับ คูณด้วย tan b ครับ เท่ากับ y นั่นเอง โอเคนะครับ โอเคเนาะ สุดท้ายเราจะได้ค่า p เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราจะได้ค่า p นะครับ จะได้ค่า p เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะได้ค่า p เท่ากับ y นะครับ จะได้ค่า p นะครับ เท่ากับ y ครับ คูณ tan a tan b โอเคไหมครับ จะได้ค่า p เท่ากับ y คูณ tan a tan b หารด้วยนะครับ หารด้วย tan a นะครับ ลบ tan b โอเคไหมครับ ได้ p เท่ากับค่า tan y คูณ tan a tan b หารด้วย tan a ลบ tan b โอเคไหมครับ เมื่อกี้เราบอกว่าภูเขามันสูงเท่าไหร่นะครับ ภูเขามันสูง h ถูกไหมครับ ภูเขามันสูง h โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ และค่า p คือตรงไหนละ ค่า p คือระดับสายตาถึงยอดภูเขาถูกไหมครับ ระดับสายตาถึงยอดภูเขา โอเคนะครับ และคนสูง h เล็กถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นที่แท้แล้วครับ ที่แท้แล้วค่าของความสูงของภูเขาคือเท่าไหร่กันแน่ คือ p บวก h เล็กถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นที่แท้แล้วนะครับ ค่าของภูเขาสูงใหญ่เนี่ยครับ มันจะมีค่าเท่ากับ y tan a tan b ส่วนด้วย tan a ลบ tan b บวก h เล็กครับ นี่ก็คือค่าของความสูงของภูเขานั่นเอง แต่ดูเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แบบนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ผมทำอย่างนี้ครับ ผมจะแทนค่าครับ สมมุตินะครับ สมมุตินะครับ สมมุติแบบนี้นะครับ สมมุติผมวัดค่า y ได้เอ่อหนึ่งห้าสิบเมตรนะครับ สมมุติผมวัดค่า y ได้ห้าสิบเมตรนะครับ สมมุติผมวัดค่า y ได้ห้าสิบเมตร โอเคเอาผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยเมตรดีกว่า สมมติผมวัดค่า y ได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ค่า tan A ครับ tan A อยู่ติดภูเขาเพราะฉะนั้นมุมจะใหญ่กว่าถูกไหมครับ tan A นะครับ tan A อยู่ติดภูเขาหรือเปล่าเราลองมาดูซิ tan A นะครับ tan A ติดภูเขาแสดงว่ามุมต้องใหญ่กว่าถูกไหมครับเวลาวัดออกมาค่า A จะใหญ่กว่าค่า B มุม A จะใหญ่กว่า B สมมติผมวัดมุม A ได้หกสิบองศา แล้วก็ผมวัดมุม B นะครับผมวัดมุม B ได้สามสิบองศาแทนค่าเข้าไปเลยครับเป็นแทน หกสิบองศานะครับลบแทน สามสิบองศาครับบวกด้วย h ครับสมมติ h ยาวหนึ่งเมตรนั่นเองโอเคไหมครับสมมุติคนระดับจากสมมุติสูงจุดหนึ่งจุดห้าเมตรโอเคนะครับโอเคนะครับผมก็สมมุตินะครับผมก็ต้องไปหาค่าแทนหกสิบองศากับค่าแทนสามสิบองศาแล้วแทนค่าลงไปถูกไหมครับคราวนี้ผมลองใช้เครื่องคิดเลขดูว่าในกรณีนี้ภูเขาจะสูงเท่าไหร่นะครับผมลองใช้เครื่องคิดเลขดูนะครับใช้เครื่องคิดเลขนะครับ โอเคนะครับสมมตินะครับเอ่อค่าแทนเท่าไหร่ครับ เอ่อค่าเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยนะครับ สมมุตินะครับผมค่าค่าแทนแทนหกแทนหนึ่งร้อยนะครับ คูณครับคูณอะไรครับคูณแทนครับหกสิบองศานะครับ คูณแทนหกสิบองศานะครับคูณแทนครับสามสิบองศาครับ โอเคไหมครับทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดแป๊บหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับหารด้วยอะไรครับ หารด้วยครับหารด้วยครับหารด้วยแทนนะครับหกสิบองศาครับ หารด้วยแทนหกสิบองศานะครับลบแทนครับสามสิบองศาครับ โอเคนะครับ โอเคไหมเอ่ยโอเคนะครับ โอเคนะครับบวกครับบวกทั้งหมดนะครับบวก หนึ่งจุดห้า ครับ ผมลองใช้เครื่องคิดเลขคำนวณดูนะครับจริงๆต้องคงต้องไปหาค่าแทนดูนะครับผมนี่ผมลองใช้เครื่องคิดเลขคำนวณดูนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ลองดูครับ นะครับ โอเคนะครับ คำตอบสูงประมาณแปดสิบแปดเมตรนะครับ เดี๋ยวเราผมลองคิดคำนวณใหม่ดูอีกรอบนะครับ ผมลองคิดคำนวณใหม่ดูอีกรอบนะครับ ผมคิดอย่างนี้ดีกว่าแทนหกสิบเท่ากับเท่าไหร่ครับ แทนหกสิบเท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองใช้เครื่องคิดเลขคิดดูใหม่นะครับ หนึ่งร้อย คูณด้วยแทนหกสิบองศานะครับ คูณด้วยแทนหกสิบองศานะครับ คูณด้วยแทนสามสิบองศานะครับ แล้วก็หารด้วยครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ หารด้วย หารด้วยแทนหกสิบองศานะครับ แทนหกสิบองศานะครับ ลบแทนสามสิบองศาครับ เดี๋ยวผมขอคิดใหม่นะครับ ลบด้วยแทนสามสิบองศานะครับ แล้วก็บวกด้วย เอ่อ บวกด้วยเท่าไหร่ครับ บวกด้วย หนึ่งจุดห้า ครับ ก็จะได้ประมาณ เอ่อ แปดสิบแปด ผมจะได้ประมาณ แปดสิบแปด เมตรครับ เพราะฉะนั้นภูเขานี้สูงไม่มากนะครับ เนื่องจากเป็นตัวอย่างที่ยกมาก็เลยค่าก็เลยไม่ค่อยตรงตามภูเขาจริงๆสักเท่าไหร่ครับ สูงประมาณ แปดสิบแปดจุดหนึ่งสอง เมตรครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการในการวัดความสูงดูนะครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณค่าความสูงของภูเขาก็ได้ประมาณ แปดสิบแปด เมตรเท่านั้นเองครับ โอเคนะครับภูเขาไม่สูงมาก โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการทางคณิตศาสตร์นะครับ ในการหาค่าความสูงของภูเขานั่นเองครับ ไว้ติดตามรับชม เทคนิคทางวิธีทางคณิตศาสตร์ของกับผมนะครับ ได้ในตอนคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ